สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ Nanette Goes Around นะคะกับนัทนะคะ วันนี้นัทก็อยู่ที่อ่า อ่าอะไรนะ Watergate Centara Watergate Pavilion นะคะ ก็มาดูแกลเลอรี่ของ OhmFluke นะคะ ที่จัดโดยเอ่อ Oh My Love นะคะ แล้วก็ Fluke Official Fan นะคะ ก็จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายอะไรหรอกแต่ว่าเผอิญว่าวันนี้โอมกับฟลุกเขามาพอดีมาเยี่ยมชมแกลเลอรี่ก็เลยถ่ายตอนช็อตตอนที่น้องอยู่ มาเจอพวกแฟนๆให้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะ แต่ว่าให้ดูคลิปว่าตอนบรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะไปดูกันค่ะ
กินก่อน กินทำไม ฟุกฟุกนั่งซ้ายฝั่งนู้นฟุกจะได้เป็นหัวใจของพี่โอม เป็นหัวใจของพี่โอมแล้ว
มีไมค์ด้วย
ครับ
อุ้ยมีไมค์ด้วยแต่งมาไหนคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากันเยอะเนาะ
ครับผมไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ไงฟูเข้ามาแล้วแบบ
ครับ
โอ้
มีการตกแต่งสถานที่
โฟกัส standee ขยับ standee ออกก่อนได้ไหมคะ มันมันไปโฟกัส standee แทนช่างภาพบอกช่างภาพบอกว่า พอดีหน้าใน standee หล่อกว่า
โอ้โห
เอาหรอ
แย่เลย
ได้ พี่ใส่แมสน้องถอดแมสได้ไหม ถอดแมสแล้วยิ้มหวานสักรูปก่อนได้ปะแล้วค่อยใส่ใหม่
โอ้โหความรัว ความรัวนี้
พี่โอมคะยิ้มหล่อก็ได้ค่ะ
หมายถึงพี่ พี่นี่คือพวกพี่ใส่แมส
ไม่ใช่ ผมให้น้องถอดแล้วผมใส่
ไม่ใช่เขาบอกว่าให้เราใส่ พี่ เขาทุกคนเขาแทนตัวเองว่าพี่พี่
เออเอาเอาใหม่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 แม่แม่
ขอประทาน
เออแม่
จะถอด
อภัยครับ
แม่
แมส
ใครอยากเป็นแม่อะ
ถ้าไม่เป็นแม่ถ้าไม่เป็นแม่เขาก็ไม่ยอมเป็นพี่เอายังไง
เสียงคุ้นมากเลยนะครับแอคเมื่อกี้
เอาละพี่โอมยิ้มหล่อๆครับยิ้มหล่อๆ ยิ้มหล่อๆไว้
ไปหาไป
ดีแล้วช่วยกันทำมาหากิน เนาะเพื่ออนาคต แต่
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับผม
แถลงข่าวเหรอ
แถลงข่าวแล้วครับผม
อ๋อวันนี้ไลฟ์พี่โอมเอ้ยไม่ใช่วันนี้ช่อง YouTube พี่โอม
มีใครดูบ้างแล้วครับผม
ดูแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
เด็กหยามเด็กหยาม
เด็กยามนะครับผม
เด็กหยาม
ไม่ค่อยชินสยามเท่าไหร่
บอกไปดีว่ามีสต็อกอีกอะ
เราก็เหมือนกันแหละ
เอาหมดแล้ว
อ๋อ
อยู่ดีๆก็ดุอะเราอะ
เอ้ย วันนั้น
ดูผู้ปกครอง
วันนั้นฟุกเดินเยอะไหมพี่โอมพาเดินเยอะว่ะ
ไม่เยอะฮะไม่เยอะครับ
ไม่เยอะเลยแต่ในคลิปนี่เดินไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์กิน
ผมไม่ค่อยชินสยามเท่าไหร่ครับผม
เออปกติชอบเดินที่ไหนคะ
อืม ปกติครับกำลังจะกำลังจะเล่นเลยเมื่อกี้ครับ
เอาใหม่ได้ปะ
เดอ๋อ
เอาใหม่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 ปกติพี่โอมชอบเดินเล่นที่ไหนนะคะ
เดินในใจของใครสักคน
ทำไมพวกเขินอ่ะ อะไรนะแม่ อ๋อเฮ้ยใช่เหรอไม่นี่เขินหรือเปล่าอะเรา เขินหรือเปล่าไม่เขินเนาะ
เป็นร้อนร้อน ร้อนตัวร้อนตัว
เฮ้ยแอร์มันหนาวมากเลยอะทำไมน้องร้อนวะ ไม่แอร์
ปิดนะม้วน
ทำไมอ่ะ ติดทำไม ร้อน
โอ้
จริงๆอยากติดให้คนข้างๆใช่ไหม ติดเผื่อ
อ๋อกระดุมมีครบแล้วครับผม
แล้วพี่โอมีครบหรือยังคะ
เอาวันนี้ติดครบเลย นึกว่าตอนแรกเจอกันนึกว่าไปคาวบอยครับผม ใส่หมวก
คาวบอยเหรอ
คาวบอยคาวบอยครับ
อันนี้อันนี้พี่
วันนี้เหมือนน้องมาให้ให้หยอด
น้ำท่วมฝนตกน้ำท่วมก็ต้องมีเรื่อง
น้องขยับเข้ามาอีกได้ไหม มันโฟกัสขยับเข้า
ขยับเข้ามาค่ะขยับเข้ามาเดินนะ
ไม่ได้ให้ขยับหากันค่ะขยับเข้ามา ทั้งทั้งสองเลยลูกทั้งสองอย่างเลย ชิดชิดเลยเออเออแม่โฟกัสต้นไม้ข้างหลัง
ไฟ ไฟลงหน้าฟุกตอนนี้ฟุกขาวมากลูก
ชิดกันอีกนิดก็ได้ค่ะ
อ๋อขยับมาทางพี่โอมขยับมาทางนี้ขยับมาทางนี้
เออ โอซาถู
เหนื่อยอะไรเนี่ย พี่โอมมองอะไรคะพี่โอมมองอะไร
พี่โอมงงอะไรพ่อ
พี่พี่โอมทำหน้างงอะไรคะพี่โอมทำหน้างงอะไรคะพี่โอมทำเป็นแฟนถามว่าพี่โอมทำหน้างงอะไรคะพี่โอมวันนี้พกตังค์กี่บาท
หน้าปกติ
มีแฟนถาม เฮ้ย ไม่มีอีกแล้ว พี่โอมสายเปย์ไหน
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
เฮ้ย
บอกเลขมาบอก
เขารวยไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เลขบอกเอง
เขาออกแต่เมื่อวานแล้ว
กี่ล้าน
เลขท้ายอะไร
ยี่สิบสี่ล้านครับผม
เสียไปเท่าไหร่
เฮ้ย
สายเปย์ครับ
เสียไปเท่าไหร่ เสียไปเท่าไหร่ก่อน
หลายร้อยอยู่ครับ วันนี้ให้ดูเงินนะเงิน
ซื้อตัวไหนเนี่ย
พอมีอยู่ครับพอมี
งวดหน้าเอาเลขอะไร
แบงค์ม่วงด้วย
พี่อวดเหรอเราอ่ะ มีแบงค์ม่วงทำไมให้แบงค์เขียวน้องอ่ะ
อัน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 นี้กำลังฟ้องหรือเปล่า อันนี้กำลังฟ้อง
เป็นทุกอย่างแล้ว
ว่าเติมเบอร์แฟนต่างชาติถามว่าพี่โอมซื้อลอตเตอรี่เบอร์อะไรจะไปซื้อบ้างแฟนจีน
บอกไม่ได้จะเล็ก เอาง่ายๆเป็นนี้เลย
เมื่อย เมื่อย
เดี๋ยวเราไปแกวกันข้างนอกนะคะ ต้นไม้
เมื่อกี้พี่โอมแบบ
อยู่นิ่งๆได้ไหม
อ่า
ไปดูแกวเป็นไงบ้างครับ
วิดีโออะไรน่ารัก
อะไรน่ารัก
เอาเอาไมค์มาพูดเอาไมค์มาพูด
อ๋อ อะไรเราอ่ะเราอะไรขิงเหรอขิงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ไม้เรียวมา
เมื่อวานเมื่อวาน
ออกแล้วนี่ไงวันนี้ไง
วันนี้ออกพรรษาจ้ะ
วันนี้ออกพรรษา
เทียน แฟน อ๋อวันนี้ออกพรรษา
ใช่ใช่
บั้งไฟพญานาค
อ่า เจ้าเสือเลี้ยงพญานาค
แฟนคลับ
เอ้าวันนี้ออกพรรษา
เมื่อวาน พี่โอมพี่โอม ไม่มีอะไรค่ะ
เขาตื่นยังเนี่ยคนนั้นอ่ะเขาตื่นยัง
พระองค์ เอาพี่โอเอาใหม่ใหม่แฟนคลับพี่บอกว่าเมื่อวานวันไหว้พระจันทร์อ๋อขอให้พระจันทร์คุ้มครองความรัก
พระเอกคนซื่อพระเอกคนซื่อ
รักใครวะ อ๋อรักพี่โอ
รักแม่แม่นี่ไงใช่ไหมใช่ไหม
ความรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวรักแม่ทำไมต้องกัดฟันด้วยอ่ะ เอาไปเอาไมค์มาไปลูกไป จะได้คุยกัน
โอ้ต้องแปลด้วย
โอ้โหคนที่พูดสัมปะเลเหระ
ทุกคำเลย พี่โอมจะหลับแล้ว พี่โอมจะหลับหรือเปล่าคะ
โอมตื่นตื่นมีเรื่อง โยมไปเอาไมค์มาเร็วจะได้คุยกัน
เออไม่หาย
โดนแกงโดนแกง
อืม ไอ้ยา
ห้าร้อยบาทสองรางวัลครับ
ให้หมดตัวเลยวันนี้ครับ
พี่นกพี่นก
มา จับกี่รางวัลครับผม
สองคนละคนละ
เนี่ยคนมีคนมีคนมี
อ๋อคนละรางวัล อ่ะ
รางวัล
พี่ให้เราก่อน ไอ้
นี่ทำไมอ่ะ
ได้แหละได้แหละ
อืม
ไม่ใช่เราแหละไม่ใช่เรา นี่ทำไมบอกเลย
เลขที่ออก
ยะชื่อเล่น
โอ้โห
ชื่อเป็นการ์ตูนด้วย
ชื่อเล่นก็เด็ดแล้วนะฮะ
อ่านด้วยอ่านด้วยอ่านดัง
คุณโคนันฮะ
แรงมากเลยครับผม ยินดีด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อชื่อชื่อนามสกุลอะไรครับผม โอ
โอ้้
น้องเสดิร์ดเลย
เยี่ยมเยี่ยมจริงๆเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เฮ้ย
โอ้
ยินดีด้วยนะครับผม
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอ
ได้เลยครับผม
พี่โอมเซ็น ได้หมดเลย
อ๋อตอนนี้ไม่เห็นเลยค่ะ
ได้ครับ
เหมือนมาแบบเหมือนมาโจ๊กอะวันเนี้ย กินข้าวแล้วดีดเกิน
เอ้ยยินดีด้วยนะครับ
อ่ะถ่ายรูปรวมค่ะถ่ายรูปรวมค่ะ
ครับผม
ค่ะยิ้มหวานนะคะหนึ่งสองสาม
มองมองหน้านะครับผม
ย่อหน่อยย่อให้หน่อยข้างๆอ่ะย่อให้หน่อย
มากนะครับ
ยินดีด้วยนะครับ โอ้
โอ้ รางวัลอีกหนึ่งรางวัลนะครับจากบริ
ครับผม
คุณฐิติวัฒน์
ครับ โอ้โหแค่เรียกชื่อก็เฮ้ยเลยเหรอครับผม
ชงได้ชงไปก่อน
ไม่รู้จะชงอะไร
ชงไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
เป็นชื่อ เครื่องทำความเย็นครับผม
ตู้เย็น
ตู้เย็น
น้ำแข็ง
คุณแอร์ครับคุณแอร์ครับ
ตู้เย็นไง
อะไรนะพัดลม
คุณแอร์
คุณพัดลม แอร์ครับคุณแอร์
ชื่อจริงชื่อคุณ ถูกต้องครับคุณกนิกา
มาสวัสดครับผม
เหมือนให้เขาทายชื่อตัวเองอะ
อ๋อ
ได้รองเท้า
ครับผม
นี่ไงเมื่อกี้ในทีมบอกว่าอยากเป็นอะไรนะเป็นรองเท้าอะไรจะจะได้อะไรนะ
จะได้ประคองกันเดินครับผม
เอ๊ะ
ยินดีด้วยนะครับผม
ประคองไข่เดิน ความความรองเท้าบังหน้าลูก
ต่ำลงหน่อยนะครับผม
ความรักยังไม่มีเอาเบอร์รองเท้าไปก่อน
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะมาตั้งแต่กี่โมงแล้วครับเนี่ยวันเนี้ย เก้านาฬิกาโอ
โอ้โห
้
ดีค่ะ มาเฝ้ายาม
มาแต่เช้าเลยอะฮะ
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแกลเลอรี่น่ารักมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ครับขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ที่มาให้กำลังใจกันนะครับมาโหรอกันนานก็ เราได้เจอกันแล้วนะครับเราได้
ครับ
วันนี้ก็เราก็เอ้ยเราไปลงไปดูข้างล่างแล้วก็รู้สึกดีใจเหมือนกันก็เป็นครั้งที่สองของพี่ของพี่ที่แบบ
ครับ
เฮ้ยเห็นถึงความตั้งใจของแฟนๆว่าแบบ เอารูปเอาอะไรหาอะไรมาให้เราทำแบบ สนุกสนุกอะไรเงี้ยผมหาคลิปหาอะไรเราก็ยืนดูก็ขำกัน
อืม
ใช่
เดี๋ยวก็จะมีครั้งต่อๆไป
ใช่ครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม
ครับผม วันนี้ก็กลับบ้านกันโดยสวัสดิภาพนะครับไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ด้วย
เดี๋ยวน่าจะได้เจอกันอีกนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวเจอกันในโอกาสหน้าดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับ ครับผมเดี๋ยวดูแลให้ครับผมดูแลให้ครับผม
ครับ
เฮ้ย
วันนี้วันนี้วันนี้ฟุกเล่นรับบทอะไรนะครับ รับบทคนขายขิง
โอเค
ขิงอะไรกัน
โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดินทางกลับบ้านกันปลอดภัยนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับงวดหน้าอะไรครับผม
คุณรักอยู่
งวด อ่าให้ท่าหนึ่ง
ท่าเดียวเองเหรอคะพี่นิว
เอาไม้ออกไป
ท่าเดียวเองเหรอ
ท่าเดียวเองเหรอพี่นิว เอ๊ะ
ขอขอขอสิบขอสิบแอคขอสิบแอคแต่ว่าเอาไม้ออก ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อนปิดไมค์เอาไมค์วางก่อนลูกเออ สูงหกสูงอ่า
แค่เดินก็จะล้มแล้วไหม back hug back hug
ฮะอะไรนะ อ๋อ ยากเลย เออ
โอ้ยอันนี้มันธรรมดามากเลยค่ะคุณ
ฟุกฟุกมือมันมือมันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นน่ะขอมือมือฟุก
จับมือพี่โอม
เออจับมือพี่โอมนี้ฟุกฟุกเอามือเอามือซ้ายจับมือมือขวาพี่โอมหน่อยเอามือซ้ายจับมือขวาพี่โอมหน่อย
เดี๋ยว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  มือซ้ายหนู
มือซ้ายหนูจับมือขวาพี่โอม เออ ก็ยังชั่วเออประมาณนี้
ไปไปสวมมงคลให้มันเสร็จ
ประคองให้มันแบบประคองหน่อย อันนี้เหมือนแบบว่าพาคนตาบอดข้ามถนนไม่ได้ ประคองประคอง อีกทีเอาไหม เอาไหมยกจับไม้จับไม้จับไม้
กดเอวกดเอว
เออจับไม้ประคองกันหน่อยประคองกันหน่อยเออโพสท่าให้มันเหมือนงานแต่งนิดนึง
เออ เอาหัวชนกันไปเลย ซบไปเลยซบไปเลย
เดี๋ยวฟุกหลับ หน้าหลับมาก
หันยังไม่ครบ
เฮ้ย แม่ทางนี้บอกว่ายังไม่หันมาทางนี้เลยไม่ได้ป่ะขออีกทีดิ ท่าอะไรอ่ะ
เราขอ back hug ไปแล้วอ่ะ
back hug ได้ป่ะพี่โอมยืนซ้อนหลังเออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้ เออ เออ
ฟุกมันเล็ก
น้องน้องน้องยืนดีๆเออน้องยืนดีๆน้องยืนดีๆพี่โอมชะโงกหน้าเออ เออ น้อง มองหน้าน้องหน่อยมองหน้าน้องหน่อยพี่อะมองหน้าน้อง จับมือจับมือ
มือพี่โอมอ่ะมือพี่โอม เกรงใจเกรงใจน้องเกรงใจน้อง
โอมอ่ะอยู่อย่างนั้น เออ เออส่วน
เอ้ย
เออ
แค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ออกอ่าวไทยแล้วค่ะ เรือแรงมากค่ะแม่
เดี๋ยวนะ แค่นี้ก็ฝนมันตกอะฝนมันตกอะนะไปตามท่อระบายน้ำ
สรุปแม่ไม่ได้เลขงวดหน้าเหรอลูก
พี่ฟูไปต่อ mini heart เลยส่งจุ๊บ
ส่งจุ๊บให้หน่อย
พรุ่งนี้กับมะรืนนี้อีกสองวันต้องกรอกกองกันอีกยาวๆนะต้องรีบให้กลับไปพักผ่อน
พักผ่อนเยอะๆนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ส่งจุ๊บให้หน่อย
ส่งจุ๊บ
ส่งจุ๊บให้หน่อย
mini heart ให้ inter fan หน่อยค่ะ
ไม่ไม่ส่งให้คนข้างๆอ่ะ
ส่งจุ๊บให้คนข้างๆเฮ้ยเร็วไปเอาใหม่ได้ไหม ส่ง mini heart ให้คนข้างๆหน่อย
โยมบอกข้างบนหน่อยค่ะ
ฟุกฟุกส่ง
นู่นนะคะเพดานนะคะ
นี่ mini heart mini heart ส่งปุ๊บ inter fan
ขอโทษค่ะขอโทษ
Say hi เรียนมาไหมโอเค
น้ำทำให้ขอสามวิ
Goodbye to game yes bye bye
ว่าหน้าสามใช่ไหม ว่าหน้าสาม ว่าหน้าสามมาใช่ไหมคะ
พี่นิว
พี่โอม
เดี๋ยวใจเย็นทำไมคะยืนเป็นผู้ใหญ่เหรอคะ
บ๊ายบาย พี่นิวก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
พี่โอมล่องเรือเจอกันนะคะล่องเรือนะคะ
อยากเจอคุณด้วยล่องเรือ
ไปไหม ไปไหม
เราตามไป
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะเดี๋ยวก่อน บายบาย
บ๊ายบายแล้วนะคะคนดีของฉัน
โอเค Love from Vietnam Love from Philippines Love from China Love from China โอเค โยม Love from Philippines Love from บ๊ายบาย ไม่ยอมกลับมา พักผ่อนเยอะๆนะคะ โยม ขับรถดีๆนะคะ Love from India Love from Taiwan โอเค I say all you country โอเค bye ค่ะ
ค่ะก็นั่นก็คือบรรยากาศของน้องที่ OhmFluke ให้เห็นนะคะ ก็ น่ารักมากนะคะ เจอ OhmFluke นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอโอมใช่ไหมคะครั้งแรกเหมือนกันเลยปะคะไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าเราใช้เอ่อเอฟเฟกต์นะคะมันเอ่อนี่คือฝาแฝดนะคะไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะคะคุณโน้ตและคุณโบ๊ทนะคะ
นะคะ
แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะน้อง
โหยหล่อมาก
คนไหนคะ
โอ้ยโอมหล่อมากอยากให้นุ้ยมาเห็น
นี่ แล้วฟลุ้คล่ะคะ
โอ้ยน่ารัก
อ่าโอ้โหไม่ไม่นั่นเลยนะคะก็ เสียงสูงมากสูงอีกนิดนึงเขาจะโกหกแล้วนะ <laughs> อ่ะนะคะ ก็ยังไงนะขอปิดคลิปไปนะคะ ก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักมาให้ดูนะคะ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ กับ NanetteGoesAround ค่ะ บ๊ายบายค่ะ